นี้นะ เข้าใจว่าอากาศอาจจะร้อนนะ แต่ก็อยากให้ทุกคนสนุกด้วยกันนะ ขอบคุณทุกคนมากที่มาหากันแล้วก็ที่มาร้องเพลงด้วยกันนะครับผมวันนี้ผมอยู่กับงานตลาดน้ำกลางกรุงนะครับผมก็เดี๋ยวเขาจะมีของกินอะไรน่ากินเยอะแยะมากมายเหมือนย้อนยุคย้อนสมัยไปเนี่ยสมัยกลางกรุงนอกจากฝั่งนี้ยังมีฝั่งหน้าห้างโตคิวอีกนะครับผมก็จะเปิดตั้งแต่วันนี้ จนถึงวันที่เจ็ดมิถุนายนเลยพรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวจะมี พี่จุ้งจิ้งกับมาตังมาร้องเพลงให้ทุกคนฟังด้วยนะครับผมก็ฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะเชื่อว่าพรุ่งนี้น่าจะเป็นอะไรที่สนุกแล้วก็วันนี้อยู่สนุกกับผมก่อนแล้วกันโอเคไหม ใครพร้อมที่จะสนุกไปด้วยกันขอเสียงหน่อยแล้ว เออเออเออเพลงเราไปได้เวลาสายแดนแล้วนะจ๊ะ ใครพร้อมที่จะแดนขอเสียงหน่อยแล้ว โอ้ถ้ามีเสียงแค่นี้ผมไม่เต้นนะครับผมขอเสียงหน่อยแล้ว โอเคถ้าพร้อมแล้วเราไปรักเธอยี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลยครับผม Yeah You in my heart girl
ฉันลืมตาขึ้นมาในเวลาเช้าทางใจที่เหงาก็คิดถึงใครภาพเธอก็ลอยมาแต่ไกล วิ่งดูนาฬิกาก็ได้เวลากดเบอร์โทรหาเธอเที่ยงแล้วเที่ยงอะไรมันก็ยังพอจะให้อีกใจต้องคิดถึงตัวถึงมีวันไหนไม่ได้เจอแค่นี้เธอเธอก็แค่สบาย
ร้องได้ร้องได้
เธอคนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งมาเดินข้างในใจ บอกให้กับใครว่าใจข้างในฉันมีเจ้าของก็คือเธอ
ใครรักใครขอเสียงหน่อยแล้ว
ตอนตกเย็นมันก็เหนื่อยล้าเห็นหน้าเธอแล้วมันก็หายไปทุกคืนเขานอนตอนยังไปฉันอยากให้เธอมาปรับหัวด้วยคนของฉัน
มีเสียงแค่นี้
รักเธอคนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามา นั่งเดินข้างในใจ บอกให้กับใครมันใจข้างในจะมีแต่ของก็คือเธอ ในใจลองหาตลอดเวลาเลยฉันเธอกับเธอถึงจะดีอยู่ทุกนาทีเอาใจไม่อาจจะลงไม่อาจจะเย็นแต่มันจะเทเลยไม่เคยไม่คิดถึงเธอเองละเมออยู่ตรงนี้ยังที่หยุดนาฬิกายังเดินไป เธอก็ออกทุกวินาทีที่หายใจ มันเกินคืนตัวเองที่โตเธอเธอรักคนใดคนตายเป็นรักใครไม่เกิด Hey! ไม่ขอแค่สักวินาทีที่ฉัน หายใจ รักเธอคนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามา บอกให้กับใครว่าใจข้างในจะมีแต่ของอีกที่มา รักเธอคนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งเดิน บอกให้กับใครว่าใจข้างในจะมีแต่ของก็คือเธอ
ขอบคุณครับ